โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ช่องโซแซซีเอ็ก แล้วก็อยู่กับเกม Project Zomboid นะครับอยู่ part ที่สองนะเอ่อต้องตกใจนะว่าทำไมตัวมันถึงแบบไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเซิร์ฟที่แล้วมันได้อ่า mod หายหมดเลย <laughs> ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร mod หายหมดเลยผมก็เลยสร้างใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่กันเนาะทุกคนสร้างใหม่แล้วก็ดูจากมุมขวาบนเนาะเอ้ยซ้ายบนจะมีหลอด stamina พวกนี้เขาเรียกหลอดอะไรนะนี่ดูตัวหลอดอะไรหลอดกระหายแล้วก็ ค่าความหิวอันนี้กระหายน้ำอันนี้ความทนทานความทนทานอะไรสักอย่างผมอันนี้ความอะไรความเมื่อยล้าอ๋อระดับความโศกเศร้าอ๋อเอ่ออุณหอุณหภูมิอันนี้แคลอรี่แค่เอาเรื่องร่างกายเยี่ยมไปเลยเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ชื่อว่าเอ่อไฮแมนบูเอโนใช่แล้วไฮแมนบูเอโนอ่ะมาเข้าเรื่องเลยดีมาครับมาเรามาดูของกันนะในนี้มีอะไรบ้างไม่น่ามีอะไรเลย อันนี้เป็นกระป๋องที่มันสามารถจะเปิดได้เลยนี่ก็เปิดไม่ค่อยมันต้องมีที่เปิดนะเนาะแต่ปลาทูอันนี้ปลาอะไรปลาชาดิบปลาชาดินเนาะกระป๋องมันสามารถเปิดได้เลยนี่เป็นปากกาแดงเราเก็บไว้เลยไหนดูซิว่าเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ว่าที่ไหนนะคิดว่าน่าจะในตัวเมืองริเวอร์ไซด์เลยอันนี้เราเลือกเอ่อเมืองริเวอร์ไซด์นะจะมีให้เมืองให้เลือกเมืองนะเดี๋ยวซิมีอะไรบ้างกาวเอาไว้ก่อนยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วนะอืม ไหนดูซิ นี่ก่อนนะทุกคน งั้นเราไปล่านเอ่อบ้านข้างๆกันดีกว่า บ้านข้างๆตรงนี้โอเค ไป ไปกันเลยดูรอบๆก่อนว่ามีซอมบี้บ้านสองตัว เปล่าไม่รู้เปิดประตูบ้างเลย ปั๊บ ข้ามปึ๊บโอเค มามีซอมบี้ตัวหนึ่ง แล้วตามมันดีด้วยนะประเด็น เยี่ยมเลยมาเราจัดการตัวนี้ก่อนมาเดี๋ยว เอ้ย ลงไป ลงไปดิ ลงไปโอเคสวย โอเค อาวุธเราคือกีตาร์งงมาก ความแรงก็แรงอยู่นะทุกคนเอ๊ะมันได้ยินหรือเปล่าไม่ได้ยินเนาะ งั้นเราเข้าบ้านกันเลย ตากเออ เรียบร้อยเปิดได้แล้ว โอเคเราปิดกระต่าง ปิดม่านด้วยเดี๋ยวมันเห็นตรงนี้ด้วยนี่คือไม่ใช่ การเล่นเล่นนี่คือชีวิตจริง ผมชื่อ เอ่อไฮแมนกีตาร์นี่น่าจะเอาไว้ข้างหลังเลยได้ไหมเพิ่มไว้ด้านหลังเลยมีดนี่เราถือมือซ้ายเลยได้ไหมมือซ้ายโอเคขัดซ้ายสวย มา เราไปดูห้องกันห้องตรงนี้มีอะไรบ้าง โอ้ ปิดหน้าต่างเลย ปากกาโอ้ย ใช้อะไรงานเอ้ยไม่มีของอะไรเลยบ้านหลังนี้ เอ๊ะ แย่ละมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้าน ยาฆ่าเชื้อ สวยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพวก ยังไม่จำเป็น อันนี้หรือเปล่าว่าถูก ไม่ใช่อาวุธ ตายไปซะ มีนาฬิกาสีดำใส่เลยอย่างนี้ เออ เออโอเคไม่เป็นไร ตรงนี้มีโรงรถโอ้สถานที่จอดรถแบบนึงเรามาก่อนนะไม่รู้ว่าตรงนี้มันคือตรงไหนแล้วกันนะงั้นเราไปเช็คเลยดีกว่า เคลียร์ให้หมดเลยผมว่าน่าจะมีของดีว้าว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  แย่ละสองตัว สามตัวเยอะเลย ให้ตายสิ เวรเอ้ย เฮ้ยอย่าไปโดนโอเคสวยแจรถ ไม่รู้ว่ารถอันไหนนะแต่เราต้องเก็บไว้ก่อน โอเคใช่ ล้มง่ายๆก็ไม่ล้ม มาไหนดูซิว่ารถคันไหน ใช่คันนี้หรือเปล่าคันไหนนะผมว่าจะกระบะคันนี้ ใช่ไหมไม่น่าใช่ มันดูเหมือนแบบว่ามันไม่ขึ้นกุญแจให้มันคันไหนกันแน่เนี่ย โอ้คันนี้สวย อะไรหรือเปล่า โอ้โหลดอะไรเนี่ยอ่า มีดินสอแล้วก็แผนที่อ่านเลย ตรงไหนของปีมาเนี่ย ลอง เช็คด้านหลังดูดิ เปล่าเก็บไปเลยเผื่อได้ใช้อันนี้ขึ้นได้หรือเปล่าเช็ครถก่อนว่ารถมัน สภาพดีหรือเปล่านะโอ้ รถนี่ยังแย่สถานีตำรวจเหรอหรือที่นี่มันที่ไหนเนี่ยฉันงง เปิดไม่ได้ด้วย บ้าเอ้ยผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นโรงเรียน ไม่ใช่นะ จกแตกแน่เลยดูทรงละเราต้องรีบไปแล้ว ผมว่ากระจกแตกแน่นอนตรงนี้เปิดได้ไหม อ๋อเปิดได้อยู่แต่ครับ ดูเหมือนสภาพจะดีมากเลย เดี๋ยวเราดูรถคันนี้ก่อน ว่าสภาพมันดีหรือเปล่านะเพราะเราต้องการรถที่มันโอ้เครื่องไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ รถคันนี้สภาพดีหรือเปล่าเนี่ยขอเครื่องดีๆ ฉันขอเครื่องดีๆเลยโอ้สวยแต่แบตเตอรี่หน่อยสิ นี่แม่งไม่อำนวยใช่ไหม ดีนะ เราดูแผนที่ก่อนนะทุกคนเรารู้แล้วว่าตรงนี้คือโรงเรียนนะโรงเรียน งั้นเอาโรงเรียนเป็นเอาเป็นรูปหัวใจเลยแล้วกัน โอเคงั้นเราไปบ้านหลังนี้กันไปตรงนี้ดิไปเรื่อยๆเลยดีกว่านี่ ใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ จะเป็นโรงเรียนจริงๆแล้วนะ โอ้รู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะดีมาก โว้ว มาเดี๋ยว ไปจะต้องการเกาะ สวย ที่ฉันรู้สึกหิว น้ำแล้วก็หิวด้วยเราต้องไปบ้านหลังนี้กัน ปึ๊บอ่ะ โอเคซอมบี้สักตัวหรือเปล่าวันนี้ ขออย่ามีแล้วกันนะ ฉันขอฟาร์มชิวๆขอฟาร์มชิวๆขอร้องเลย เปิดไม่ได้ซะด้วย เปิดได้สวย ปึ๊บอ่ะปิดไว้ ของไม่มีเลยพวกถ้ากระจกตรงนี้จะแตกนะดื่มน้ำไว้ดีกว่า เรื่องไอ้ซอมบี้ฝูงนั้นกันเนาะเราไม่อยากจะไปใกล้มันเดี๋ยวมันกระซวกกระไส้เรา ตายหาไม่เอา ปึ๊บเนี่ยเปิดได้แล้วโอเคสวยปิดไว้ แล้วก็ปิดม่านด้วยพาร์เตอร์มีอะไรเลยเหมือนจะอพยพไปแล้วนะ ตอนนี้เหมือนว่าจะรู้สึกเหนื่อยมากเลย ปึ๊บ โอเค ซอมบี้ สองตัวเด็ดคือ โอเค ปึ๊บ ไปซะสวย อยู่บ่อยๆ โอเค โอ้เราลืม mark ไว้เลย แย่มาก ผ่านตรงไหนมาบ้างวะเนี่ย ใช่ไหม ตรงนี้ด้วยน่าจะใช่นะ เป็นบ้านที่เฮ้ยกระเป๋าสวยอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าใหญ่ด้วยเอ๊ เราได้กระเป๋ามาแล้วทุกคนเอ๊ สปายที่หลังโอเคสปายที่หลังเรียบร้อยนะทุกคนพลัตเตอร์ยางลบเก็บบรรจุได้ที่อ่ายี่สิบสองนะยี่สิบสองกิโลหรือเปล่าเอ๊เราเป็นกระเป๋า เช็คเลย เรา ต่อไปทุกคน ปึ๊บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะเลือดไหล จะบ้าตายหกล้มแค่นี้ เป็นอะไรบ้างอะเนี่ย ตาย ตาย เจบ้านด้วยค้อน สวยเลยเกลือไว้ดีกว่าเศษผ้านี้เอาไปไว้เอ่อรักษาตัวเองเนาะเราอ่อนล้ามากเลยเราสามารถนอนได้เลยนะเนี่ย เรานอนก่อนก็ได้นะผมว่า โอเค นอนได้เลย mark ดีกว่า mark ไว้ร้อยแล้วก็นอนเดี๋ยวก่อนว่ามัน มันนั่งได้นี่ นั่งเป็นหกโมงเช้าตื่นตอนไหนเนี่ยขอร้องเลยเช้าไงทีนี้ ต้องมีที่เปิดซะด้วยสิพวกอาหารเนี่ยแผนที่ก่อนว่าไปไหนได้บ้าง งั้นเราไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นบนเลยแล้วกันการหาของเล่มสอง บ้าตกใจหมด ใจหมดเลยแย่แล้ว เออเดี๋ยวนะ แล้วก็ เศษผ้าไว้ในกระเป๋า ไฟฉายเอาไว้เข็มขัดขวาแล้วกันค้อนอยู่ ตรงนี้ซ้าย mark หรือยังอ่ะ mark แล้วโอเค บ้านบ้านหลังก็ได้เลย ใช้อย่างอื่นเลย ของเล่มหนึ่งเล่มหนึ่ง รู้ ว่าทำไมงั้นอ่านเลยเลยอ่านเลยแล้วกันหรือเปล่า ไม่ได้ได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะไม่รู้ว่าตรงไหนนะฟังผมมันอันนี้ซะด้วยสิ ที่บ้าเอ้ยอยู่ตรงนี้ โดนกัดไปเนี่ย ไม่โดนกัดเศษผ้าโอเคการป้องกันโอเคได้อยู่ ที่มัน อันตราย แย่เลย มีอะไรแล้วอันนี้คืออะไร กรรไกร ฉีกได้ไหมตรงนี้โอเคสวยฉีก ฉีกให้หมด งั้นเราทำผ้าพันแผลอันนี้เลยสามารถทำอันนี้ได้ มาร์กไว้ โอเค นี่อัดคลิปมา ยี่สิบกว่านาทีแล้วยี่สิบแปดประมาณสามสิบผมจะปิดคลิปนะทุกคน โอเคนะ มาดิมีอะไรบ้างเนี่ยรองเท้าที่มันจะป้องกันได้ได้ดีกว่าตัวนี้แหละดูการตั้งค่าก่อนนะทุกคนซอมบี้หนึ่งตัว เดี๋ยวมาสิเวน มีอะไรปักขาวะนะ มา กระทืบ กระทืบเรียบร้อย ดีตรงที่ว่าเรามีกระเป๋านี่เนี่ยขอของดีนะชุมชนนี้ ขอให้มีของดีๆ ฉันขอเปลี่ยนก่อนได้ไหมพวกซอมบี้เวน โอเค ขอดีแล้วกันนะ กระจกออกก่อนทุกคน มีอะไรเลยอะ เอาจริงดิ ตายสิไม่มีอะไรเลยถ้าหนองจะหลูโอ้โหไม่มีอะไรจริงๆคนแย่ละ โอ้ไม่มีอะไรเลยบ้าตาย รู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะไม่มีอะไรแล้ว ซอมบี้ตรงนี้เยอะมากเลยน่าจะมีของดีอ่ะ โอ้ ไม่ เยอะมากเลยตรงนี้ มาแล้วกัน ตายมีลูกกระสุนสามลูกน่าจะไม่มีแล้วบ้านหลังนี้เลยครับ โอเค เป็นตุ๊กตาด้วยลูกน่าจะตายคนนี้ เราค้นบ้านหลังนี้เราก็จะไปเลย ซอมบี้ด้วยต้องเปิดให้มันละ ทีนี้เราก็ปิดม่านโอ้ยเดี๋ยวนะไม่มีของแบตเตอรี่อันเดียว อะไรวะนี่น่าเหนื่อยฉันละท้อ แกะกระป๋องได้ใช่ไหมเปิดได้อยู่เปิดกระป๋องได้สวยอยู่วะเปิดกระป๋องเลยได้ไหมปิดปิดกระป๋อง ปิดกระป๋องเปิดแล้วสดด้วยเอากินทั้งหมดเลยดีนะตรงนี้ เป็นถังแย่ละถังกระจกซะด้วยไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นห้องเป็นกระป๋องปืนที่มันไม่มีปืนอยู่ในนั้น สวยเลยไม่ตายดิ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แย่มากโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอเคน่าจะปิดเลยดีกว่าโอเคครับถ้าใครชอบที่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยบ๊ายบาย